ติดติดคล้ายๆเป็นยาเสพติดไปอย่างหนึ่งอะ
ใครรวยไหมเป็นคำทักทายแทนคำว่าสวัสดีกันละ
ลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง
การตรวจสอบผลการแข่งขันฟุตบอลต่างประเทศเป็นกิจวัตรประจำวันของพ่อ
แอสตันวิลล่า เดี๋ยวเดี๋ยว ฟาน
แต่สำหรับลูกสาวแล้ว
บอลมัน
กิจกรรมของครอบครัวแบบนี้คือความจำเป็นที่ไม่สามารถปฏิเสธได้
ฝรั่งเศสอา ส่วน แพ้ศูนย์หนึ่ง อันนี้บอลมันดิวิชั่นหนึ่ง วันไหนถ้าเสียบอลเนี่ยก็ มองอะไรแล้ว รู้สึกว่าจะผิดไปหมด ไม่ไม่สบอารมณ์ทุกอย่าง
กว่าสองปีที่ผ่านมาครอบครัวของชัยชนะใช้เงินที่เหลือจากค่าใช้จ่ายจำเป็นไปกับการเล่นการพนันฟุตบอล บางงวดที่เล่นได้เงินจะถูกใช้ให้หมดไปกับการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย เงินที่ได้จากการพนันอาจเป็นดัชนีชี้วัดความสุขของครอบครัว แต่ความสุขที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวด้วยวิธีนี้ กลับทำลายความหมายของคำว่าครอบครัวในความรู้สึกของลูกทั้งสามคน
พอพ่อกับแม่เล่นเนี่ย พอแบบมีอะไรจะปรึกษาก็ปรึกษาไม่ได้ค่ะคือแบบเวลามันหายไปเลยอะค่ะ
ก็เคยเขียนติ๊กไว้นะว่าได้เสียได้เสียบวกได้เดบิตเครดิตเขียนออกมาเอ้ามันก็ไม่ได้
ครอบครัวเรืองสุวรรณเลิกเล่นการพนันทุกชนิดได้แล้ว แต่กว่าจะถึงวันนี้ ประสบการณ์จริงก็ทำให้เรียนรู้ว่าผลกระทบจากการพนันไม่ได้จำกัดอยู่ที่การได้หรือเสียเท่านั้น และเงินที่ได้จากการพนันก็ไม่อาจสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับครอบครัว